สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel PakapongZa ในคลิปนี้ผมอยากจะมาพูดถึง paper ตัวหนึ่งแล้วกันครับ ซึ่งสืบเนื่องมาจากสิ่งที่คุณแฮร์รี่เคยพูดไว้ในคลิปที่อยู่มุมขวาบนนะครับ มันเป็นไอเดียของ contrastive loss ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยไปตามต่อว่ามันมีจุดกำเนิดมายังไงบ้าง ก็เลยไปลงเอยที่ paper ตัวนี้ครับ Learning a Similarity Matrix Discriminatively with Application to Face Verification นะฮะ ประเด็นตรงนี้ครับ คือเขาต้องการ address บางสิ่งเกี่ยวข้องกับ face verification ครับ เพราะว่าในแต่ก่อนเลยผมต้องพูดงี้แล้วกัน เล่างี้ว่าในแก๊งของ image นะครับ มันเหมือนกับว่าเรามีภาพสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเข้าโมเดลนะครับ แล้วก็เพื่อ identify ได้ว่าคนนี้คือใคร สมมติเป็นนาย A ประมาณนี้ แล้วในการทำเช่นนี้ได้ครับ มันหมายความว่าเราต้องมี training set ตัวนี้ครับ เยอะมากๆเลยที่เป็นภาพของนาย A เพื่อให้โมเดลมันเรียนรู้ว่า เออ ภาพในลักษณะแบบนี้ครับ คือนาย A นะ ประมาณนี้ แล้วประเด็นคือสมมตินะครับว่าผมมีไม่ใช่ A คนเดียว ผมบอกผมมี B มี C มี D มีหลายๆคนเลยอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าผมก็ต้องมีหลายๆภาพของ B หลายๆภาพของ C และ D แล้วก็เลื่อยไปแบบมากๆเลย จนกระทั่งทำให้โมเดลเนี้ยสามารถเรียนรู้ได้ครับ แล้วมันจะมีความเรียกว่าความยากลำบากนิดนึงเวลาที่เรามีจำนวนคนตรงเนี้ยให้ต้อง classify เยอะมากๆเลย มันจะทำให้แบบปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ แล้วลองจินตนาการเป็นภาพของการเหมือนสแกนหน้าเข้าตึกเพื่อไปทำงานหรือเพื่อเข้าคอนโดอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งในตึกนั้นในคอนโดนั้นเนี่ยมีคนเป็นล้านคนเลยทำให้ในแก๊งตรงเนี้ยโอ้โหไซส์ตรงเนี้ยคนเป็นล้านเลย แล้วในแต่ละคนเนี้ยสมมตินะบอกว่าเออผมขอถ่ายภาพสักพันช็อตเพื่อมา register เข้าระบบหน่อยครับ แบบโหเป็นเรานี่แบบพังเลยนะ เพราะว่าเราเก็บแค่ประมาณ สามสี่ ช็อตก็พอแล้วหรือเปล่านะครับในในสมัยนี้นะครับไม่กลายเป็นว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆเราเนี่ยครับที่ว่าไซส์ของคนที่ต้อง classify เนี่ยมันเยอะมากๆเลย แล้วบางคนเนี่ยหนำซ้ำนะครับ บางคนที่ขอมา register ใหม่นะครับแบบผมเป็นพนักงานใหม่ครับ ขอเข้าตึกก็ต้องมาสแกนหน้าใหม่ประมาณนี้ต้องไป train โมเดลซ้ำอีกรอบนึงหรอนะครับแล้วก็ในแก๊งเนี้ยคือถ่ายภาพของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยครับขอภาพที่มันแบบไม่ต้องแบบพันช็อตร้อยช็อตขอประมาณ สามสี่ ช็อตก็พอแล้วหรือเปล่า ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้ครับมันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เคยมีในแก๊งของ Image เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนเลยแล้วมันไม่ตอบโจทย์นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะมี loss function ตัวใหม่ที่มา address ปัญหาเหล่านี้แล้วก็มาช่วยแก้ได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเอ้ยเนี่ยแหละสิ่งเนี้ยมันคือ contrastive loss นะนะครับโดยไอเดียของของเจ้าตัว contrastive loss เนี่ยครับมันคือเป็นเหมือน similarity matrix แล้วกันมองภาพนี้ว่าในภาพของคนคนเดียวกันเนี่ยครับควรจะมีค่าน้อยๆกลับกันแล้วภาพที่มาจากต่างคนเนี่ยครับควรจะมีค่าเยอะๆนะครับคอนเซปต์เท่านี้เลยครับเรียบง่ายมากๆเลยแต่ประเด็นคือว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหมใน loss function ในรูปแบบนั้นนะครับซึ่งใน paper ตัวนี้จะมาบอกว่า มันมีอยู่จริงนะนะครับ และในคลิปนี้เองครับ ผมขออนุญาตเป็นไกด์เพื่อนำทัวร์ทุกคนครับ ไปเหมือนไปค้นหากันว่า ในการเดินทางไปสู่ loss function ที่มีลักษณะนี้ได้นะครับ มันมีความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันครับนะผมขอเริ่มต้นที่ไดอะแกรมตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ จินตนาการว่าเจ้าตัวของ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ตัวเนี้ยครับคือรูปภาพแล้วกันครับ โดยที่ว่า เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเนี้ยคือรูปที่อยู่ในระบบของเรา ส่วน เอ็กซ์ สอง ตัวเนี้ยคือรูปที่ได้จากสแกนหน้าณตอนนั้นนะกันครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเบื้องหลังตัวเนี้ยมันจะเอารูปไป process บางอย่างก็คือนำไปเข้าโมเดลครับ ซึ่งภาพของโมเดลตัวเนี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ตีความง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเราสามารถปรับแต่งกล่องนี้ได้ครับ ผ่านตัวแปรที่ชื่อว่า W นะครับ ผ่านไปเสร็จปุ๊บ เราเข้ากล่องกล่องนี้ได้ output ออกมาของแต่ละภาพแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาเปรียบเทียบดู similarity กันผ่านเจ้าตัวสิ่งนี้ครับนะแล้วก็ได้ similarity เป็นอย่างไร เรา define ว่าเป็นตัว e ละกันนะประมาณนี้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นรูปภาพประมาณนี้แล้วกันอ่าเรามีหน้าตาของ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง หน้าตาประมาณนี้ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือสิ่งที่เคยอยู่ในระบบแล้ว เอ็กซ์ สอง คือหน้าปัจจุบันที่อาจจะไม่ค่อย happy มากนักนะครับ <laughs> ประมาณนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเอา เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ครับไปเข้าในโมเดลนะครับ ซึ่งโมเดลของเราเนี่ยครับมันคือตัวของ จี ดับเบิลยู ครับนะสองตัวนี้เข้าโมเดลชื่อ จี ดับเบิลยู แล้วก็ได้ออกมาเป็น output อันนี้คือ output ของ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น output ของ เอ็กซ์ สอง ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีวิธีการ compare output บางอย่างว่า เออ มันจะมีความเหมือนหรือความต่างเป็นอย่างไรบ้างประมาณนี้ อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ แล้วกลับกันครับ คือแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในนั้นนะครับ ลองจินตนาการภาพง่ายก็ได้ครับว่าสมมตินะ เรามี input ตัวหนึ่งเป็น x ไม่สนใจนะครับว่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ สอง เป็น x ตัวหนึ่งแล้วกันครับ เอาไปเข้าโมเดล ซึ่งโมเดลตัวนั้นคือชื่อว่า จี ดับเบิลยู ครับ สาเหตุที่ต้องห้อย W มาเพราะว่าเราสามารถปรับแต่งค่าใน W ได้ครับแล้วออกมาเป็น output ตัวนี้นะครับ ภาพเนี้ยแท้จริงแล้วมันคือเหมือนเป็นการคูณกันของเมทริกก็ได้ครับ มองเป็นภาพง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีdetail นิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เมทริกนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าตัวของโมเดลตัวนี้แท้จริงแล้วมันคือแก๊งของเมทริกสักตัวหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่รู้ค่าว่าแต่ละค่าในแต่ละ entry ของเมทริกตัวนี้มันคืออะไร ไม่รู้ค่าเลย แล้วก็ค่าของ x ตัวนี้ที่เราเหมือนกับว่าเราหาตัวแทนและกันหา representation ว่ารูปภาพตรงนี้มันคือเวกเตอร์ตรงนี้นะนะครับ มันอาจจะมี process บางอย่างเนี่ยแหละ แต่พอเราได้เวกเตอร์ตัวนี้มาแล้วปุ๊บ เราจะมาคูณกับค่าตัวนี้ครับ เพื่อได้ออกมาเป็น output ออกมานะ แต่ประเด็นคือความยากลำบากคือ เราไม่รู้เลยว่าค่าตรงนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นมาเราอาจจะต้อง random มาก่อนครับ แต่ค่า random ตรงนี้มันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะ work เสมอไปเนอะมันก็เลยต้องมีการปรับจูนค่าที่ random เราเนี่ยว่าในแต่ละ entry เนี่ยควรจะมีค่าอะไรกันแน่ที่แท้จริงครับ เพื่อปลายทางเนี่ยครับเราจะได้ว่าเจ้าตัวของ จี ดับเบิลยู ตัวเนี้ยที่ได้มาจากของ x เนอะแล้วเราก็บอกว่าอ๋อเราได้มาจาก เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง ตัวเนี้ยแล้วมา compare กันเนี่ยครับมันจะได้ออกมาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น interaction บางอย่างแล้วกันครับ เพื่อเห็นภาพอีกสักนิดนึงครับ ขอเป็นตัวอย่างนี้แล้วกัน ก็คือว่าเจ้าตัวของ จี ดับเบิลยู ตัวเนี้ยครับก็คือสิ่งที่ได้มาจากการหาคูณกันของ matrix unknown ตัวเนี้ยเข้ากับ input ครับ ได้ออกมาเป็นค่าค่านี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราของ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง เข้ามานะครับ แล้วก็มาหา difference ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างในเชิงของ vector อะไรประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็มาหาขนาดนะครับ เรียกว่า norm ก็ได้นะครับ ซึ่งค่าเหล่านี้ครับมันจะสื่อถึงว่าเป็นเหมือน interaction ระหว่าง data point ของ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมองเป็น actual ได้ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นภาพที่อยู่ในระบบ ส่วน เอ็กซ์ สอง ตรงเนี้ยคือ predicted แล้วเราก็ใช้ค่าแบบเดิมเลย ก็คือเหมือนกับว่าเอาภาพของคนคนเดียวกันเนี่ย เราก็มาทำแล้วฟอร์มตรงเนี้ยเป็น loss function ไปเลย ก็ได้นี่หว่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าสมมตินะผมบอกว่าผมให้เจ้าตัวของ W ตรงเนี้ยไอ้ที่ต้องมาคูณนะครับ ไอ้แก๊ง W ตัวเนี้ย อันนี้คือ W นะครับ เป็นศูนย์ให้หมดเลย พอเป็นศูนย์ปุ๊บ ผมก็เลยได้แล้วว่าไม่ว่า x ทุกตัวอะไรเข้ามาเนี่ยครับ ได้เป็นศูนย์หมดเลยทำให้ เอ้ย เราก็ minimize loss ตรงนี้ไปได้เลยนี่หว่า เพราะทุกค่าเนี่ยมันได้ออกมาเป็นศูนย์หมดแล้ว มันก็เลยพังครับ ตัวเนี้ย อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ว่าเราใช้ actual กับ predict แล้วก็ใช้ loss ในรูปแบบลักษณะเดิมเนี่ยมันไม่ work อีกต่อไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาเพิ่มเติมทำให้ loss ตัวเนี้ยมันยังพอที่จะ work อยู่ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าภาพที่มาจากบุคคลเดียวกันเนี่ยมันควรจะเป็นค่าน้อยๆแล้วก็ภาพที่มาจากบุคคลต่างกันเนี่ยมันควรจะมีค่าเยอะๆประมาณนี้นะครับคำถามคือเราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรครับ เมื่อกลายเป็นว่างั้นเราลองทำอย่างนี้ไหมก็คือว่าแทนที่ว่าเราจะเอาภาพของแต่ละแก๊งของคนที่เหมือนกับว่าเป็นภาพของคนเดียวกันมานะครับอาจจะเหมือนให้เคสเนี่ยว่า y เท่ากับศูนย์ครับคือภาพที่มาจากคนเดียวกัน เราลองเติมภาพอีกสักคนหนึ่งไปไหมที่เป็นภาพของใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลยครับเราเรียกเคสแบบนี้ว่า y เท่ากับหนึ่งอ่าประมาณนั้น แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าเข้าในโมเดล G เหมือนเดิมเลยครับเข้าโมเดลเดียวกันเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราลองมันเพิ่มเทอมตรงนี้ไอ้ไอ้แก๊งของไอ้รูปสีแดงตัวนี้เพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็มีการ adjust บางอย่างใน loss function ใหม่ หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือว่าในเคสที่ว่า y เท่ากับศูนย์ก็คือในเคสที่ว่าเรามีภาพของสองบุคคลที่เป็นคนคนเดียวกันปุ๊บ y เท่ากับศูนย์ก็คือหนึ่งลบศูนย์ก็คือเอามาใช้ในแก๊งนี้ครับ เพราะว่าอันเนี้ย y คูณกับค่านี้มันเหมือนกับว่ามองเป็นเหมือน loss เรามีสองแก๊งครับ แก๊งของการที่มันเป็นเหมือนภาพเดียวกัน อันนี้แก๊งของภาพคนละคนนะครับ แล้วพอ y เท่ากับศูนย์ปุ๊บมันเลยกลายเป็นว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์มันก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อในเคสที่ว่า เราใส่ภาพของบุคคลเดียวกันไปเนี่ยมันก็ไปคิด loss ของเทอมแรก กลับกันครับ ในกรณีที่ว่าเราใส่ภาพของที่มันคนละคนกันไปนะครับ มันก็เป็นเอา หนึ่ง ไปลบ หนึ่ง ตรงนี้จะกลายเป็น ศูนย์ แทน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไปคิด loss ของเทอมที่ สอง แทนเท่านั้นเอง ซึ่งการรวมกันโดยใส่เทอมตรงนี้มา มันเป็นอะไรที่แบบเท่มากๆเลยครับ แล้วเราทำให้ เออ เรามาสนใจแค่ตัว loss function ตัวนี้ก็พอไหมนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ input ที่เราต้องใส่เข้าไปนะครับ ก็คือว่ารูปภาพของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง พร้อมกันนั้นเราต้องมีเฉลยบอกด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือแก๊งของคนที่เหมือนหรือแก๊งของคนที่ต่างนะนะครับเราก็ใส่เข้าไปเพื่อ train แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะบอกว่าอ๋อแล้วเกิดเรามี n sample เนี่ยครับเราก็บอกว่าอ๋อเราก็มาหาผลรวมของทุกจุดเลยว่ามันเป็นอะไรบ้างไอ้ภาพเนี่ยครับก็คือเหมือนเป็นเหมือน input ที่เราใส่เข้าไปว่าอ๋อชุดข้อมูลที่ i นะตัวที่ i เนี่ยเรามีหน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วส่วน w ตัวเนี้ยก็คือเป็นเหมือนไอ้แก๊งของ matrix ที่เราต้องการหาค่าว่าแต่ละค่าใน matrix ตัวนั้นเนี่ยควรจะเป็นค่าอะไรดีนะครับประมาณนั้นเลย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าใน interaction ของภาพที่มาจากคนเดียวกันตรงเนี้ยครับในปลายทางเนี่ยเราต้องการให้ความแตกต่างอ่ะมันมีค่าน้อยๆนะครับกลับกันถ้าเกิดภาพที่มันมาจากคนละคนกันเนี่ยครับเราต้องการให้มีค่าเยอะๆนั่นแปลว่านะครับนั่นแปลว่าในภาพของ loss function ตรงเนี้ยครับไอ้แก๊งของแก๊งของ genuine ตัวเนี้ยครับมันต้องมีเป็น increasing function เพราะว่าเราจะมา formulate เป็น loss function เหมือนกับว่าเราต้องมาสวนทางนิดนึง แล้วในแก๊งของภาพที่มาจากคนละบุคคลกันเนี่ยครับเราต้องการให้มันมีค่าเยอะๆในปลายทางเนี่ยครับแสดงว่า loss function ตรงเนี้ยต้องเป็น decreasing function นะ มันจะสวนทางกันเหมือนกันนะครับตัวนี้เลย อันนี้คือใจความสำคัญว่าเราต้อง design loss หน้าตาประมาณไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เราพอได้ condition ของ loss จากทั้งสองฝั่งแล้วว่าในแก๊งของภาพที่มาจากบุคคลเดียวกันควรจะเป็น increasing function นะ แล้ว loss ที่ได้มาจากภาพของคนละบุคคลเนี่ยควรจะเป็น decreasing function นะนะครับ มันก็เลยกลายว่าตอนนี้ครับเราเหมือนงั้นลองมาดูสักเคสหนึ่งไหมนะครับ ในเคสที่ว่าเรามี dataset อยู่ สอง จุดด้วยกันครับ โดยที่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่มาจากคนเดียวกันนะครับ ให้เป็น เอ็กซ์ สอง ปกตินะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่มาจากคนละบุคคลกันครับ ให้เป็น เอ็กซ์ สอง แล้วมี prime ตรงนี้แล้วกันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า total loss ตอนเนี้ยครับ มันก็คือว่าเอา สอง แก๊งเนี้ยมาบวกกันนะครับ แก๊งแรกมาจาก loss ที่เกิดจากภาพที่มาจากบุคคลเดียวกัน ไอ้แก๊งเนี้ยมาจาก loss ที่ได้มาจากภาพที่มาจากคนละบุคคลกัน ซึ่งเรา assume ไปด้วยว่าขอให้มันเป็น convex นะ ความเป็น convex ก็คือว่าให้เป็นภาพแบบเนี้ยครับ ลักษณะแบบนี้โดยที่ว่าเราจะสามารถหา minimum point ให้ได้ครับนะ ขอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ assume ไปก่อนเลยนะครับตัวนี้ แล้วคำถามคือว่าโอเค เราได้หน้าตาของ loss function หน้าตาประมาณนี้แล้วแหละนะครับ แต่คำถามคือว่า เราจะสามารถหา minimum point ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของทางพวกแบบทฤษฎีแล้วแหละว่า เราจะจินตนาการภาพของ loss function หน้าตาเป็นประมาณไหนก็ได้หมดเลยครับ แต่ขอการันตีให้ได้ว่า เวลาที่เรามาใช้หา minimum point แล้วเนี่ย มันจะหาได้จริง ๆ นะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเนื้องานของ paper ตัวเนี้ยมันต้องมา verify ว่าสิ่งที่เขาคิดค้นมาใน equation ที่ สอง ตัวเนี้ยมัน work จริง ๆ นะ แล้วมันมี minimum point จริง ๆ นะนะครับ ซึ่งแล้วเราจะทำไงต่อครับ อันเนี้ยมันค่อนข้างไปแบบ proof นิดนึงแล้วแหละว่าเราจะหาว่า เออ minimum point ตรงเนี้ยมันมีอยู่นะนะครับ ซึ่งมันก็คือว่า เนี่ย เราต้องการ proof ว่าใน equation ตัวเนี้ยมันมี minimum point อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ โดยที่ว่าก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่มันมีแล้วกันนะครับ มันเป็นการ proof ที่ค่อนข้าง abstract อยู่นิดนึงครับนะฮะ อ๋อ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่า minimum point นะครับ มันหมายความว่าเป็นจุดต่ำสุดนั่นเองครับ เหมือนในภาพแบบนี้เดี๋ยวผมวาดภาพให้เป็นถาวรเลย ภาพแบบนี้ครับ แล้ว minimum point ก็คือตัวนี้ครับ นั่นแปลว่าเวลาที่เราหยิบจุดอื่นมาเนี่ยครับ หยิบจุดอื่นมาที่อยู่ตรงนี้ มันจะต้องได้ค่าที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าตรงนี้เสมอเลยครับนะฮะ นั่นก็เลยกลายเป็นว่า เออ เราต้องไปหาค่าของ minimum point ตรงนี้มาหรือเปล่านะครับ หาให้เจอว่า minimum point อยู่ตรงไหนนะ แล้วคำถามคือเราจะทำไงครับ แผนที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ เราจะใช้เหมือนแบ่งเป็น สอง ขยักด้วยกัน ขยักแรกก็คือว่าโชว์ก่อนว่า มีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย B เนี่ยน้อยกว่า C นะอือฮึแล้วอีกขยักหนึ่งบอกว่า A น้อยกว่า B นะ ซึ่งถ้าเกิดเรา combine ทั้ง สอง ตัวนี้เข้าด้วยกันครับ เราก็จะได้ว่า อ๋อ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C นะ นะครับ นั่นแปลว่าความคาดหวังของเราก็คือว่าเจ้าตัว A ตรงนี้ก็คือ minimum point ของเรานะครับ ส่วนไอ้ค่า B ตรงนี้คือค่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ใช้มาช่วยในการ proof ได้ แล้ว C ตรงนี้ก็คือจุดอื่นๆ จุดอื่นๆ โอ้โห ภาษานะครับ ทนกับลายมือนิดนึง อันนี้คือจุดอื่นหมดเลยประมาณนี้ แล้วประเด็นคือว่าผมต้องชื่นชมอาร์เตอร์เลยครับว่า คือด้วยความที่ผมอะเป็น reader ที่มาอ่านทีหลังนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ มันค่อนข้างประติดประต่อเรื่องราวได้ง่ายนิดนึง แต่ประเด็นคือสำหรับคนที่ต้องคิดค้นอะไรเหล่านี้ครับคำถามคือไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมายังไงนะครับ มันจะมีแบบ เฮ้ย จุดนี้มายังไงวะ แบบ แล้วพอมาปุ๊บ มันช่วยให้ proof มันง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยครับ ตรงนี้แบบ โอ้ยแบบผมแบบกราบกราบเลยครับ ซึ่ง paper เนี่ยครับ มันมีเหตุการณ์เหล่านี้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างนี้ เราต้องการ proof ว่ามันมี minimum point สักจุดหนึ่ง ขอเรียกเป็นจุด A แล้วกันนะครับ เราต้อง proof ว่ามันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจุดอื่นๆเลยครับ แต่แทนที่ว่าจะ proof ไปอย่างเงี้ยว่า A น้อยกว่า C ตรงๆ ไม่เอา ไม่เอา ขอมาเชื่อมด้วยจุด B ก่อน เพราะมันจะทำให้ proof มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คำถามตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย แล้ว B เนี่ยมันคืออะไรครับ มันก็ตัวนี้ครับ บอกว่า โอ้ย B ตัวเนี้ยจะมาจาก Magic Line สักตัวหนึ่งครับ ซึ่งมาจากตรงนี้เลย โอ้โห แบบ มายังไงอะมายังไง คือผมพยายามจะตาม logic ว่า อ๋อ มันมาจากเหตุการณ์ตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าปลายทางตรงนี้เราต้องการว่าอย่าลืมครับตรงนี้คือเออบอกว่าตรงนี้มาจาก same person นะครับ แล้วส่วนตรงนี้มาจาก different person นะครับ ไม่ได้กลายไปว่า อ๋อ อ๋อ ก็คือปลายทางสุดท้ายเนี่ยเราต้องการให้ interaction ของคู่ที่ภาพที่มันมาจากคนเดียวกันเนี่ยครับ มันมีค่าน้อยกว่าคู่ของภาพที่มาจากคนละคนกันนะนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายว่าจาก concept ของการที่ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันน้อยกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันพอจะสรุปได้ว่า เอ้ย มันคือมันสามารถหาจำนวนอะไรสักอย่างหนึ่งครับมาบวกเพิ่มได้ทำให้มันมีค่าเท่ากัน อันนี้คือเป็น concept ของ definition ของการน้อยกว่า นั่นแปลว่าเรามีค่า m สักตัวหนึ่งที่ m มากกว่าศูนย์เนี่ยแล้วมันมาบวกกันทำให้มันเป็นจริงได้ประมาณนี้ครับ อันนี้พยายามเดานะครับว่าเหตุการณ์การคิดมันเป็นยังไง ซึ่งแบบโอ้สวยมากชอบมากเลยครับตรงนี้นะ แล้วผมพยายามจะถ่ายทอดความมหัศจรรย์ตรงนี้ให้ให้ได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้อ่ะขอขอมาวาดภาพประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้เราต้องการว่าตัวของไอ interaction ของภาพที่มาจากบุคคลเดียวกันเนี่ยครับ ปลายทางเนี่ยอยากได้ค่าให้มันน้อยๆนะครับ ให้ความแตกต่างเนี่ยมันมีค่าน้อยๆ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยให้ได้ค่าเยอะๆ นั่นแปลว่า loss function ของเราเนี่ยต้องทำให้อย่างเช่นภาพเดียวกันให้ต้องเป็น increasing function ให้มันตรงกันข้าม ส่วนภาพต่างเนี่ยให้เป็น decreasing function นั่นแปลว่าใน expected ของ loss function ทั้งหมดเนี่ยครับ เราคาดหวังว่ามันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ภาพอาจจะดูยากนิดนึงครับ ผมก็เลยวาดภาพที่เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเวลาที่เราเหมือนกับว่าเราส่องมาจากตัวเนี้ยส่องมาจาก space ของ H กับ E G W เนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นภาพของ increasing function ที่ขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ไม่รู้นึกภาพออกเปล่าแบบเหมือนกับเนี่ยตรงเนี้ยครับ ความสูงตรงเนี้ย ความสูงตรงเนี้ยกับความสูงตรงเนี้ยไอตัวแกงเนี้ยความสูงเนี้ยมันมันสูงกว่าตัวเนี้ยครับแบบพอจะเห็นภาพประมาณนี้ไหมแต่กลับกันครับ เวลาที่เรามองผ่านตัวของ space H กับ E E ของ I W ตัวเนี้ยเราจะได้เป็นภาพของ decreasing function แทน เรียกได้ว่าจินตนาการง่ายๆว่ามันมีเหมือนกับถ้าเกิดมีลูกบอลตรงเนี้ยผมปล่อยลูกบอลตรงนี้มาครับ มันจะลูกบอลตรงเนี้ยมันจะกลิ้งไปทางเนี้ยแบบถ้าเกิดเราปล่อยตรงนี้แล้วเรามองมองแค่ระนาบของของระนาบเนี้ยมันจะไหลไปทางไหลไปทางจุดจุด origin มากยิ่งขึ้น แต่กลับกันถ้าเกิดเราปล่อยตรงนี้แล้วไหลให้ไหลตามทิศทางเนี้ยมันจะไหลไปทางทางไกลๆมากยิ่งขึ้นแล้วพอเรามาผสมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ถ้าเกิดเราปล่อยลูกบอลตรงเนี้ยครับมันจะไปที่หมุนจุดทะแยงมุมตรงนี้ครับอันนี้คือปลายทางที่เป็น minimum point อันนี้คือเป็นเหมือน surface ของของ loss function ที่เรากำลังพูดถึงเลยนะฮะ แล้วประเด็นคือว่าเราบอกว่างั้นขอไปสร้าง Magic Line ตัวนี้หน่อยละกันครับ Magic Line ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง Magic Line ตัวนี้ถ้าเกิดให้ให้ให้ลองวาดภาพดูครับ ก็คืออ่ะลองตีเส้นมาก่อนในเส้นของ diagonal ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นที่ทั้งสองค่าตรงนี้มันเท่ากัน มองเป็นภาพเหมือน y เท่ากับ x ก็ได้ครับ แต่ประเด็นคือเราต้องมองภาพจากแบบจาก top top view ลงมาครับ เราจะได้ว่า อ๋อ มันคือเส้นนี้นะนะครับ แล้วเวลาที่เราบวก m ก็เหมือนเหมือน shift ขึ้นไป m m หน่วย เราก็ได้เส้นตัวนี้ออกมาครับ แล้วประเด็นคือว่าอย่างนี้ มองเป็นเหมือนกับว่า เนื่องจากว่ามันเป็น สาม มิติครับ อยากให้มองว่ามันเหมือนเป็นเรามีเส้นตัวนี้แล้วเราพยายามเหมือนฉายภาพฉายฉายไฟฉายอะไฟฉายฉายขึ้นไปบน surface ตัวนี้แล้วมันจะเห็นเป็นหน้าตาเป็นประมาณไหนบ้าง หรือว่าจะมองว่าเป็นเหมือนกับว่าเราเอาเอากระดาษสักแผ่นหนึ่งครับ แผ่นบางๆเนี่ยที่เหมือนอยู่ในในระนาบของของสมการตัวนี้มาครับ แล้วก็มาตัดกับ surface ตรงนี้เลย มันจะได้เป็นเหมือนเส้นประสีน้ำเงินที่อยู่บนบน surface ตรงนี้เลยครับอ่าแล้วเขาก็บอกว่าขอนิยามจุดตรงนี้หน่อยครับ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้คือ e e star ของ g ครับ ซึ่งจุดนี้คือเป็นเหมือนจุดที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ เออแบบโห มาไงอ่ะแบบก็คือเหมือนกับว่าเป็นสักจุดหนึ่งครับ สักจุดหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งด้วยความที่ผมจะบอกอย่างนี้ ด้วยความที่ถ้าเกิดเราลองว่าเหมือนมีลูกบอลมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ลูกบอลถ้าเกิดเราปล่อยลูกบอลตรงนี้ไปอ่ะ มันจะกลิ้งมาอยู่ตรงนี้เสมอครับนะ แบบมาอยู่ปลายตรงนี้ครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดผมปล่อยลูกบอลที่จุดนี้มันก็กลิ้งมาตรงนี้เหมือนกัน ปล่อยตรงนี้มันก็กลิ้งมาตรงนี้เหมือนกันประมาณนี้ ซึ่งเขาบอกว่าขอพิจารณาในส่วนของในโซนของเดี๋ยวผมขอเอาลูกบอลออกไปก่อน ในโซนของแกงที่อยู่ทางด้านนี้ให้หมดเลยครับ ในใน surface ตรงนี้เนื่องจากว่าเราเหมือนเราแบ่งด้วยเส้นประตรงนี้ครับ ผมผมบอกว่าผมสนใจที่ surface ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นั่นแปลว่าทุกจุดที่ถ้าเกิดเราปล่อยลูกบอลตรงนี้มาเนี่ยครับ มันจะไหลมาจุดนี้เสมอ อ่า ถ้าเกิดเราเราพิจารณาแค่ครึ่งครึ่ง surface ตรงนี้ มันจะมาที่ที่จุดนี้เสมอเลยนะครับ ซึ่งผมบอกไงดีครับว่าไอ้ความไหลของลูกบอลเราเนี่ยครับ แท้จริงแล้วมันคือ gradient นะครับ แบบลูกบอลไหลมา มันคือเหมือนทิศทางว่าเราจะไปหา minimum point ได้ยังไงครับ มันกลายเป็นว่าต่อทุกจุดที่อยู่บนครึ่ง space ตรงเนี้ยครับ มันจะทำให้ค่า h เหล่านี้มันมีค่าสูงกว่าจุดนี้เสมอเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนแบบเวลาที่เรามาใส่เป็น math อ่ะ มันต้องเขียนภาพหน้าตาประมาณนี้นะครับ ว่ามันคือจุดจุดตรงนี้แหละนะครับ มันคือจุดตรงนี้ แล้วเขาก็พิจารณาบอกว่า เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราพิจารณาที่ที่ครึ่ง space ตรงนั้นนะครับ ในเคสที่ว่ามันมากกว่าก็คือ space ตรงนี้นะครับ space ตรงนี้เลยนะครับ ทุกจุดที่อยู่ตรงนี้ค่า h มันให้ค่าที่สูงกว่าเสมอเลยครับ เราก็ proof ได้ระดับหนึ่งแล้วว่าตรงเนี้ยเฮ้ย จังหวะเนี้ยมันคือเรารู้แล้วว่า B มันน้อยกว่า C ครับ จังหวะเนี้ยเออค่าค่าเนี้ยคือค่า B ของเรานะครับ จุดนี้เลยแบบเท่มาก แล้วน้อยกว่า C ตอนนี้เราได้ได้ step แรกแล้ว ถัดมาครับ เราต้องบอกว่า เออ มันมี A นะที่น้อยกว่า B ด้วย นั่นก็คือว่าคราวนี้เราต้องมาสนใจที่โซนอีกโซนหนึ่งแล้วครับว่า อ๋อ minimum point อ่ะมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่จุดไหนสักที่หนึ่งแต่อยู่ตรงตรงตรงโซนเนี้ยครับ ก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้เราเหมือนรู้แล้วว่าทางแก๊งของ surface ทางด้านเนี่ยครับ มันจะทำให้ค่าของ loss function เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าที่จุดนี้เสมอเลยครับ ที่เหลือเนี่ยครับใน step ที่ สอง เราก็เหมือนกับว่าเราต้องมา proof ต่อว่า แล้วในครึ่ง space ตรงนี้มันน่าจะมีอีกจุดหนึ่งนะนะครับ จุดเนี้ยที่ทำให้ loss function เนี่ยน้อยกว่าตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับเขาบอกว่างั้นลองงี้ได้ไหม ก็คือไอ้จุดเมื่อกี้ที่ได้เป็น e star ของ g ตัวนี้ครับในใน space ของของของระนาบตรงนี้ระนาบแนวนอนตรงนี้มันคือจุดนี้เนาะเราบอกว่างั้นขอขยับไปสัก epsilon หน่วยครับ ตัวนี้คือเรียกว่า epsilon นะครับ แต่ผมเขียนเป็นเหมือนเป็นตัวแบบนี้ก็อภัยผมด้วยแล้วกันครับ ก็คือขยับไปนิดนึงตรงนี้หน่วยแล้วก็ตรงนี้หน่วยครับ ก็คือเป็นจุดที่การันตีได้ว่ามันจะอยู่ในโซนของโซนด้านบนเสมอครับ ตัวนี้อันเหมือนคิดเป็นอีกโซนหนึ่งละครับ ก็โดยที่ว่า epsilon ตรงนี้เป็นค่าที่มากกว่าศูนย์ครับ นั่นแปลว่าเราจะขยับขยายเป็นค่าเท่าไหร่ก็ได้เลย แต่มันเป็นสักจุดหนึ่งอะเราจิ้มมาสักจุดหนึ่งก็แล้วกันครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวิธีการ proof ต่อไปเนี่ยมันจะใช้พวกแบบ Taylor expansion แบบแก๊งเดิมเนี่ย Taylor มาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ก็เหมือนหา approximation รอบๆ จุดตรงเนี้ยครับ ว่า อ๋อ มันคือเรามาแค่เหมือน order เดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้เลย เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็มาจัดรูปอีกนิดนึงครับ ก็จะได้เป็นเทอมหน้าตาประมาณนี้ออกมาครับนะอาจจะแบบดูยุบยับนิดนึงครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีเทอมตรงนี้อยู่ครับ เทอมตรงนี้ซึ่งแบบโหยพุบต่อไม่ได้แล้วครับว่ามันเป็นยังไงครับ เพราะว่ามันเหมือนมันต้องเอาอันเนี้ยมาคูณกันอยู่เหมือนเป็น dot product อะครับ แล้วแบบทำไงดีวะ ไม่รู้ก็เลยสิ่งที่อาร์เธอร์เขาทำกันก็คือว่า assume ไปเลย assume ว่ามันมากกว่าศูนย์ครับ พอ assume ว่ามันมากกว่าศูนย์ปุ๊บมันเลยกลายเป็นว่าอย่างนี้ เจ้าตัวจุดเนี่ยครับ ก็คือเป็นเหมือน energy สักสักค่าหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ที่อยู่ใน space ของด้านบนอะที่อยู่ใน space ของด้านบน ด้านบนคือเนี่ย อันนี้มันคือจุดไหนก็ไม่รู้ที่อยู่บน space ด้านบนตัวเนี้ย มันบอกว่านะครับ มันมีค่าเทียบกันแล้วนะครับ เทียบกันก็คืออันนี้คือจุด B ของเราเนอะเป็นจุด B อ่ะ มาบรรทัดนี้ดีกว่า เป็นจุด B ครับ อันนี้คือจุด B ของเราครับ โดยที่ว่าเขาบอกว่าค่าของ จุด A เนี่ย จุด A เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือค่าของจุด A มันมีค่าเท่ากับ B บวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นค่า positive อยู่นะครับ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่า A เท่ากับ B บวกอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นค่ามากกว่าศูนย์ครับไอตัว m ตัวเนี้ย m ตัวเนี้ยมากกว่าศูนย์ มันก็เลยกลายเป็นว่า อ๋อ งั้นแสดงว่าตอนเนี้ยเราก็รู้แล้วว่า A เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ B นะ เออ นะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็เลยรู้แล้วว่าเจ้าตัวจุดตรงนี้ครับ มันมีค่าน้อยกว่าจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาประกอบร่างกันสักเล็กน้อยครับ เราจะได้ว่า เออ ตรงเนี้ย minimum point อ่ะที่เกิดขึ้นบนบนการทำในลักษณะนี้ครับของ surface H ตัวเนี้ยมันจะมี minimum point อยู่อยู่สักจุดหนึ่งแต่อยู่ในโซนโซนตรงนี้แหละ มีอยู่จริงแต่เราไม่รู้หรอกมันอยู่ตรงไหนแต่มันมีอยู่จริงนะ อันนี้ก็คือเหมือนใจความสำคัญของ paper ตรงนี้ที่บอกว่าเรา define ตัว loss ขึ้นมาใหม่ loss รูปแบบใหม่ขึ้นมา แล้วก็การันตีได้ว่ามันมี minimum point อยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ ตรงไหนไม่รู้แหละ แต่อยู่แถวๆนี้มีอยู่จริงนะครับ ในทฤษฎี proof ได้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ประมาณนี้เลย แต่การมีอยู่จริงตรงนั้นเนี่ย มันอาศัย condition เยอะเหมือนกัน ก็คือ condition ตัวนี้นะครับ ว่าต้อง assume ว่ามันมากกว่าศูนย์แล้วก็ condition ที่ว่าตัว h ตัวเนี้ยมันต้อง convex ในในแก๊งของ E G ของ W กับ I ด้วยนะครับ แล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยครับเขาก็ลองไปศึกษาดูว่า งั้น งั้นขอให้ตัว loss function ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับ เป็นในสมการที่ เก้า แล้วกันตัวนี้ครับ ออกมาเป็น E W square นะครับ แล้วก็ exponential ของติดลบค่าตัวนี้ครับ แล้ว Q เนี่ยครับก็คือเป็นเหมือน upper bound ของ interaction ที่เกิดขึ้นใน training dataset ของเรานั่นเอง ประมาณนี้เลยแบบ ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าสิ่งเหล่านี้ดีไซน์มายังไงครับ แต่เบื้องต้นแล้วผมเข้าใจว่ามันต้องดีไซน์มาให้มันรองรับกับ condition ว่า H ต้อง convex นะนะครับ convex ก็คือเหมือนกับว่ามันเหมือนมีมีเหมือนมีจุดตรงนี้สวยๆอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขที่ว่ามันต้องทำให้แกงเนี่ยครับมากกว่าศูนย์ให้ได้ด้วยนะประมาณนี้ ไม่กลายเป็นว่า เออ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้หน้าตาของ contrastive loss แล้วนะครับ ตัวนี้หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็หลังจากนี้เขาก็บอกว่า อ๋อ งั้นก็ไปลองใช้เลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างครับนะ โดยที่ว่าเขาก็ไปลองทำ test อะไรต่างๆมานี่ครับ แบบเหมือนกับทำสอง data set มั้งครับ detail อ่ะอาจจะไปอ่านดูก็ได้ครับ แต่สิ่งที่อยากจะโชว์ก็คือ table ตัวนี้ครับ บอกว่าเขาก็ลองดูนะว่ามันมี false accept กับ false rejection เป็นยังไงบ้าง ในความหมายคือว่าเหมือนกับว่า เออ false accept ก็คือว่ามันเป็นภาพของ สอง บุคคลที่แตกต่างกันเลย แต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นจากโมเดลเหล่านี้ดันบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับ แล้วในในแก๊งของตัวเลขต่างๆเนี้ยเป็น false rejection ก็คือเป็นภาพที่มันแตกต่างกันแต่โมเดลเข้าใจว่ามันเป็นภาพคนคนเดียวกันว่ามัน rate อยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้เป็น data set ชุดหนึ่ง อันนี้เป็นอีก data set ชุดหนึ่งครับ ค่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ เราจะพบว่าโอ้ในใน data set ชุดแรกเนี่ยครับโอ้โหค่า เหยียบมิดติดศูนย์เลยครับ แต่สำหรับใน data set อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ใน test set นะครับ ส่วนใน validation set ที่มาใช้ในการปรับจูน W ตัวนั้นนะครับ คือค่อนข้างน้อยเลย อันนี้จะเห็นว่าแบบแหมแอบ overfit นิดนึงตัวนี้ครับ ก็เราจะพอได้เห็นว่าเออ contrastive loss ในการใช้งานเนี่ยมันก็ work อยู่นะนะครับ เพื่อแลกกับผมต้องบอกงี้ เพื่อแลกกับการที่เราต้องทำ multi class classification นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปด้านบนสุดก่อนนี่ครับ มันมันมาจาก condition ตรงนี้แหละ ซึ่งเราพยายามจะ address ว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วเจ้าตัวของ contrastive loss function เนี่ยมาแก้ปัญหานี้ได้จริง ๆ นะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะจบประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ paper เนี้ยชื่อยาวมากก็คือ contrastive loss function ละกันครับ ก็สวัสดีครับ